ไงเพื่อน
หวัดดีในเมืองเป็นไงบ้าง ก็ร้อนดีค่าหัวพวกนายนี่ไม่ธรรมดาเลยวะ
นี่มันไม่ยุติธรรมอ่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็พวกนายโดนจับข้อหาฆาตกรรม
มันไม่ใช่ฆาตกรรมมันแค่การป้องกันตัว
ส่วนมึงฆ่าชาวนาเหรอตอนแรกฉันว่าจะทำแต่เขาตายก่อนที่ฉันจะไปถึงและอีกอย่างคือมีคนมาหาเขาเขา ฉันไม่อยากจะพูดถึงแล้ว ก็นะ
แล้ว มีอะไรอ่ะ
เชี่ย ขอโทษทีนะสุภาพบุรุษแต่ว่าฉันต้องการเงินพวกนายต้องมากับฉัน
โอ้โอ้ โอ้ ไม่มาหรอกเห็นบ่วงกูวิ่งแล้ว
ปล่อยกูปล่อยกูมึงจะทำแบบนี้กับกูจริงๆเหรอ ไอ้เชี่ย เชี่ย รีบมาเราต้องตามเขาไป ไงลุก ยะ
ครั้งสุดท้ายที่กูจะไว้ใจพวกแยงกี้อ่ะไอชาติชั่วเอ้ย เฮ้ยไอชั่ว เฮ้ยโอ้ ไม่ไม่ไม่ไอ้ถ้ำมองลับลับล่อล่อเอ้ย
ไปกันเถอะ ดูสิว่านายอำเภอจะดีใจแค่ไหนที่ได้เห็นนายฮะ
กูจะถุยน้ำลายใส่ตาแม่งโอ้ยังพูดไม่จบมันแค่การป้องกันตัว
นายมันไอ้คนเลือดเย็น เลือดเย็นน่ะ
เอาเถอะ เรื่องของมึง ของกูมันก็แค่เรื่องเงิน ฮึบนายมานี่
อืม
ยังไม่สายไปนะ ปล่อยฉันไป
ฉันเจอพวกมันคนหนึ่งเพิ่งหนีออกมาจากคุก ฉันรู้ว่ามันอยู่แถวๆนี้เอามันไว้ที่ห้องขังเลย
ไอ้คนทรยศไอ้สารเลว อาย
อีกคนที่เหลือจะตามมาในไม่ช้า ทำดีมากลูกชาย
ไอสัตว์นรก
ไปกันเถอะลูก ฮึบ ฮึบ เออ เอาละ เอานายไปไว้ที่คุกกัน รู้ไหมพวกมันจะทำอะไรกู มันจะฆ่ากูไหมมันจะฆ่ากูไหมนายคิดว่าฉันจะสนใจเรื่องอื่นนอกจากค่าหัวของนายเรื่องไง ไอเลือดเย็น เอาละไปกันให้เรื่องนี้มันจบๆเถอะ สองคู่รักหักใน ดีมากครับดีมาก เอามันไว้ที่ห้องขังเลย
ฉันไปไกลแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้สันดานนั่นพากูมาอยู่ที่นี่ สิ่งเดียวที่กูรู้สึกผิดคือไว้ใจไอ้พวกทรยศปากตอแหล
นี่คือราคาของสองนักโทษหลบหนีนี่ รู้ไหมพวกเขาเนี่ยเป็นคนใช้ได้เลยนะฉันก็เลยคิดหนักมาก แต่เงินเท่านั้นที่ knock everything
มึงบอกพวกเขาให้กูส่งไปที่คุกอีกกูจะจัดการกลาด
ไอ้ปีศาจ
ไม่อยากจะเชื่อว่ากูต้องมาอยู่ตรงนี้กรงเดียวกับมึง
กูไม่แปลกใจเลยแผนโง่ๆของมึงไม่ว่าจะอันไหนก็โหลยถ้วย
แผนกูอย่างนั้นเหรอ
ไปที่รถเชื่อใจเขา
ต้องมีคนคอยคุมไว้
บางทีมึงอาจจะไม่ใช่พวกเหน็บแนมใจดำถ้ามึงรู้จักฟัง
กูต้องติดอยู่ที่นี่แล้วก็ฟังมึงพล่ามไม่หยุด
พระเจ้าช่วยฉันด้วยขอร้อง
เวนไรประโยชน์ชิบหาย
หนีออกจากคุกได้ไม่ใช่ความคิดกูโอเคไหมขออีกคนหนึ่งแบล็กแผนของมันเองเหรอ กูกลับไปที่คุกนั้นไม่ได้นะ ในอำเภอจะเอากูขึ้นตะแลงเกงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในอำเภอเอาละ ในอำเภอคุณดูคดีผมให้ดีนะ มันมีการลดหย่อนโทษไอ้สารเลวนั่นมันสมควรแล้ว เราเป็นหนี้นาย
Hey, shit! This ain't right.